วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการหาไอเดีย เราจะขายอะไรดีสำหรับช่วงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Money JourBelle กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการหาไอเดีย เราจะขายอะไรดีสำหรับช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงโควิดหรือไม่โควิดหลังวิกฤตแล้วเราก็ยังสามารถใช้ วิธีนี้ในการที่จะนำไปหาไอเดียในการหาสินค้ามาขายได้นะคะ ก็ มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งได้เลยค่ะสำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ อย่าถามว่าเราจะขายอะไรดี เพราะเวลาที่เราไปถามเราก็จะไม่ได้คำตอบจากใครหรือใดๆก็ตาม เพราะแต่ละคนก็จะมีความรู้ความสามารถความถนัดที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นเราไปถามคนที่เขาถนัดขายสินค้าในกลุ่มของเด็กเล่น หรือว่าเป็นกลุ่มของคุณแม่เขาก็จะมีกลุ่มเฉพาะของเขา ซึ่งบางทีสำหรับสาวโสด หรือว่าเราที่ยังไม่เคยมีลูก มาไม่เคยมีลูกมีหลานอะไรที่เราต้องเลี้ยงเองอะไรเอง เราก็จะไม่ค่อยอิน หรือว่าเราก็จะไม่ค่อยรู้ว่าความต้องการของกลุ่มแบบนั้นเป็นยังไง ส่วนวิธีหาไอเดียข้อที่สองนะคะ ก็คือให้เราถามหาถึงปัญหาว่าปัญหาที่เกิดขึ้นช่วงนี้ อย่างเช่นเราอาจจะไปดูปัญหาใน ใน Facebook ใน ไลน์ หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันเว็บไซต์ต่างๆ ว่าตอนนี้เขาเกิดปัญหาอะไรกัน อย่างเช่น ตอนนี้หลายๆคนทำงานอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ ปกติเวลาที่เขาทำงานอยู่ที่ออฟฟิศอะค่ะ คนส่วนใหญ่เขาก็จะมีเก้าอี้ มีโต๊ะทำงานที่มันเหมาะสม มีบรรยากาศที่มันเหมาะสมแก่การทำงาน แต่บางคนที่ทำงานอยู่ที่บ้าน ซึ่งเราไม่เคยทำงานอยู่ที่บ้านมาก่อน การที่จะมีเก้าอี้ที่เหมาะกับการทำงาน นั่งทำงานได้วันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนั้น คิดว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อย ไม่น่าจะมีเก้าอี้อะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะก็คือการหาปัญหาว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่เขามีปัญหาอะไรกันอยู่ หรืออาจจะเป็นการ มองในมุมกว้างๆว่าเอ่อตอนนี้มีปัญหาในเรื่องของโควิด เวลาที่คนจะออกไปข้างนอกอาจจะต้องมีเครื่องป้องกันอย่างเช่นแมส หรือว่าจะต้องมีสเปรย์ฉีดล้างมืออ่าเป็นแอลกอฮอล์หรือว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ในการล้างมือ อันนี้ก็คือเป็นการมองในมุมอีกมุมหนึ่งว่าแต่ละคนมีปัญหาอะไร วิธีหาไอเดียข้อที่สามถามว่าเราทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่นเอ่อเราอาจจะมีความสามารถในการวาดรูป มาสอนวาดรูปที่เป็น ทางออนไลน์ได้ไหม หรือว่าสอนตัวต่อตัว หรือบางคนมีความรู้ความสามารถในการทำอาหาร ช่วงนี้อาจจะเป็นทำอาหารขาย แล้วก็เอ่อเป็นการนำไปขายในแอปในเว็บไซต์ หรือว่าตามแอปพลิเคชันต่างๆ ที่อาจจะมีการส่งของส่งสินค้าผ่าน ไลน์ แมน หรืออาจจะเป็นเราส่งเอง ตามหมู่บ้านตามคอนโดในละแวกใกล้เคียงแบบนี้ก็ได้นะคะ เริ่มจากถามว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างค่ะ วิธีหาไอเดียข้อที่สี่นะคะ นำไปเช็คกับ Google Trend ค่ะ เพราะว่าใน Google Trend ก็จะมีเหมือนเราไป search คำว่าคำคำนี้มีคนมีจำนวนในการค้นหาเท่าไหร่ ซึ่งจะทำให้เรารู้ได้ว่าเอ่อตัวนี้มันโอเคไหม มันยังเป็นเทรนด์ของตลาดอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูนะคะว่า Google Trend เข้าไปยังไงเนาะ ข้อที่ห้า อยู่กับคนที่ทำธุรกิจเหมือนเหมือนกัน คล้ายๆกัน ค้าขายหรือว่ามี คนที่มีคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆที่เราคิดว่าเรากำลังต้องการเข้าไปทำธุรกิจตัวนั้นค่ะ ก็อย่างเช่น บางทีบางคนนะคะ เขาอาจจะบอกว่าเอออยู่มาไม่ค่อยมีเพื่อน เพื่อนน้อย หรือว่าคนเพื่อนที่มีก็ไม่ได้มีความรู้ความสามารถในด้านนั้นเลย เราอาจจะนำ เราอาจจะดูจากเพื่อนๆใน YouTube หรือว่าเพื่อนๆที่ตามเพจต่างๆก็ได้นะคะ เพราะว่าก็จะมีค่อนข้างหลากหลายอาชีพหลากหลายสาขาที่เขานำความรู้ความสามารถของเขามาแชร์เป็นประสบการณ์ทำเป็นวิดีโอให้เราได้ดูก็อาจจะไปเสพสื่อที่ค่อนข้างที่มันใกล้เคียงหรือว่าเหมาะสมกับความรู้ความสามารถที่เราต้องการ ตัวนั้นก็สามารถนำมา adapt ใช้กับตัวเราเองได้นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ หลังจากที่เราทำมาครบทั้งหมดห้าข้อแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ไอเดียข้อที่หกคือต้องนำไปลงมือทำค่ะ และทำทันที หลังจากที่เรามีความรู้ความสามารถเช็ครายละเอียดของตัวเองมาแล้วทั้งหมดห้าข้อใช่ไหมคะนำความรู้ความสามารถที่มีนั้นไปลงมือทำค่ะ แล้วเราถึงจะรู้ว่า มันเหมาะหรือมันไม่เหมาะกับเรา หรือเราทำไปแล้วเราจะต้องปรับปรุงข้อมูลตรงไหน เราจะต้องเพิ่มเติมรายละเอียดยังไง เพิ่มความรู้ความสามารถของเราอย่างไรได้บ้าง ค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับหกไอเดียที่จะพาเรา เอ่อหาอาชีพเสริมหรือหารายได้สำหรับไม่ว่าจะเป็นช่วงวิกฤตแบบนี้ หรือว่าจะเป็นช่วงหลังวิกฤตแล้วก็ตามนะคะ เพื่อนๆลองมาแชร์ไอเดียกันดูนะคะ ว่าตอนนี้ทุกคนกำลังหาอาชีพเสริม หรือว่ามีอาชีพเสริมอะไรกันอยู่บ้างนะคะ ยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปสไตล์ประมาณนี้นะคะ ก็คือสอนหารายได้ แล้วก็ของเราจะเป็นสอนตั้งแต่มาแชร์ประสบการณ์ตั้งแต่การหารายได้ หลังจากมีรายได้แล้วจะนำรายได้ไปทำอะไรได้ต่อ สามารถนำไปใช้จ่ายลงทุนอะไรยังไงได้บ้างนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์ไปถึงเพื่อนๆของคุณของคนที่คุณรักด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ